แกงผักขี้เหล็ก หาทานในท้องตลาดก็มีเยอะค่ะ แต่ลองหันมาชิมฝีมือของครูกุ๊กดูสิคะ คุณลูกค้าจะได้สัมผัสถึงความอร่อย ความกลมกล่อมของแกงผักขี้เหล็กจ้า และแกงอ่อมหวายใส่เห็ดบด ใส่ผักหวาน เมื่อคุณลูกค้าได้รับประทานแล้ว ครูกุ๊กมั่นใจเลยค่ะว่า คุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า รสชาติกลมกล่อม ละมุน จะทานกับข้าวเหนียว หรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็แซ่บเวอร์เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ แกงอ่อมหวายใส่ผักหวาน แกงผักขี้เหล็กจ้า แกงผักขี้เหล็กกระปุกละ 30 บาท แกงอ่อมหวายใส่เห็ดบดใส่ผักหวาน ใส่หมูสามชั้นจ้า พร้อมบริการขนส่งห้องเย็น คุณลูกค้ารอรับหน้าบ้านเลยจ้า มีไว้ติดตู้เย็นของคุณลูกค้าไม่เสียหายเลยจ้า